เจมส์คือพี่เจมส์
เช้าวันที่ 30
ฉันเคยทำในเรื่องนี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ
ธันวาคม 2567 ที่ห้วยกุบกับ
ฉันเคยไปตบเพื่อนข้างบ้านแล้ว
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ต่อยเตะแบบเหวี่ยง
เนี่ยมีทะเลหมอกนะ
แล้วก็ เอาขาหลังแบบถีบอีกทีแล้วคือมันล้มไปเลยแล้วเขาตบได้มันไม่ได้ล้มมันขึ้นมาตั้งท่ากับ
ตรงนี้เยอะเลยเนี่ย
ไอ้คำว่า
ทะเลหมอกห้วย กุบกับ จังหวัดเชียงใหม่ แม่แตง เช้าวันที่ 30 ธันวาคม 2567 6 โมงกว่าแล้ว 6 โมง 22 นาที ยังมืดตึบอยู่เลย นี่เห็นทะเลหมอก น้อยๆนิดๆหน่อยๆ
เขาเป็นคนอะไร ทำเขาเป็นคนอะไรทำเอง
ฮะ
เขาเป็นคนอะไรทำแบบนั้น มีขากันไป
นี่แสงอาทิตย์เริ่มมาแล้ว30 ธันวาคม 2567 วัดสองวัดสอง 24 ธันวาคม 2567
เรา ใน วันนี้ ชีวิตดีๆเดินสู่ทุกลมหายใจ เกลียวสัมพันธ์ผูกพันยิ่งใหญ่เครดิตยูเนียนสร้างไทยสร้างหลักชัยให้เรานิรันดร์ มองอดีตคิดย้อนเวลาผ่านวันที่สู้กันมายิ่งศรัทธา
วัดป่าดาราภิรมย์ จังหวัดเชียงใหม่วันที่ 29 ธันวาคม 2567 มาถึงที่นี่ตอนบ่ายโมง แดดร้อนเปรี้ยงเขาบอก ใครไม่เชื่อมาลองเดินดู อากาศเย็นนะ แต่แดดมันร้อนไปหน่อย ต้องมาตอนเช้าๆนะ ประสอง
และอีนู่นแม่ใครอ่ะ ร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แม่ไม่ได้ไม่อยากเปิดแต่มันเปิดไม่ได้จริง
เห็นไหมมึงพูดไอ้ลูกน้อยใจ
ๆร้องไห้ทำไมลูก โอ้ยยาวอย่าตีนกู
การแสดงน้ำพุที่เชียงใหม่ วันที่ 28 ธันวาคม 2567